ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ตายตายตายครับ ตายหมดแบบนี้ตายยกกระชังเลยลอยพองเต็มกระชังเลย ตักทิ้งกันแทบไม่ทัน ดูสิครับ นี่เป็นสภาพกระชังเลี้ยงปลาของชาวบ้านในคลองอู่ตะเภาพื้นที่หมู่ 7 ตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ที่ปลาที่เลี้ยงไว้ทยอยตายแบบนี้มา 3 วันแล้วครับ เป็นปลานิลครับ เพราะว่าน้ำในคลองอู่ตะเภามันแห้ง และก็ปีนี้นี่แห้งเร็ว และก็ลดลงมากกว่าปีไหนๆครับทำไมออกซิเจนในน้ำไม่พอปลาก็เลยตาย หลายเจ้านี่ตายยกกระชังเลยครับ เสียหายเป็นแสน เป็นปลานิลขนาด 1 ตัวโล ขนาดนี้ยังขายไม่ได้นะครับ ต้องโลครึ่ง ซึ่งต้องเลี้ยงอีก 5 เดือนครับ แต่ว่าแทบไม่เหลือแล้วครับ คือตอนนี้ทางเขื่อนห้วยคูเขากำลังเร่งปล่อยน้ำลงมาช่วยครับ คาดว่าน้ำจะมาถึงในคืนนี้นะครับ ตรงจุดนี้ถ้าน้ำมาถึงเร็วก็ช่วยได้เยอะครับ เพราะว่าปลาในกระชังนี่ยังมีอีกเยอะครับ ไม่งั้นตายเกลี้ยงแน่ๆ เดี๋ยวไปฟังเสียงของนายชำนาญชุมประยูรประธานกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชัง พูดถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านตอนนี้กันครับ
ครับผม
เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นมาประมาณกี่วันแล้วครับ
ก็แนวโน้มก็เริ่มมาประมาณ 4-5 วันนะครับ ปลาเริ่มจะตายก็ หลังจากวันนั้นก็มา 2-3 วัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 3
ไอเหตุการณ์ที่ทำให้น้ำแห้งหรือว่าน้ำลดจนมีผลกระทบต่อปลาในกระชังที่เราเลี้ยงนี่เป็นบ่อยไหมครับ
มีบ่อย เพราะช่วงนี้ ทางสมาชิกเขาก็ คาดการณ์ไว้ว่า อีกเดือน 2 เดือนนี้น้ำก็จะมา คือเข้าฤดูฝน แต่ พอมาตอนนี้น้ำก็หายไปจากคลองโดยที่ มันมากกว่า หายไปมากกว่าเก่าเยอะเลยครับ
คือเหตุการณ์นี้มันน้ำมันลดไปกว่าปีก่อนๆก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับ ของธรรมชาติครับผม
เราคิดว่าจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรต่อไปฮะ
ก็คงต้อง พึ่งทางการสักหน่อย
ครับ
ในพื้นที่ประมาณ 400-500 เมตรนี่ถ้าทางจะให้ช่วยก็ อยากให้ทางการช่วยดูด สันดอนที่ผุดขึ้นมาที่กลางคลองที่เห็นอยู่เนี่ย
อ๋อ เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มี
เพิ่มพื้นที่ในการเลี้ยงปลาครับผม
แล้วก็มีน้ำขังเพิ่มขึ้น
ครับ เปิดพื้นที่น้ำขังให้เยอะขึ้น
เราประเมินค่าเสียหายรวมๆได้ไหมฮะว่าประมาณหนึ่งสักเท่าไหร่ในการที่ว่าได้รับความเสียหายในครั้งนี้
แต่ละคนตอนนี้ที่คุยก็ ขึ้นแสนทั้งนั้น
ขึ้นแสน
คืออาหารครับผมเรื่องอาหารแล้วก็พันปลาด้วย
ครับ ที่ได้รับผลกระทบจริงๆประมาณกี่เจ้า
ที่นั่งคุยกันเมื่อวานตอนหัวค่ำก็สี่ เจ้า
สี่เจ้าก็ต้องมีแสนขึ้น
ครับ
โอ้ เห็นปลาตายแบบนี้แล้วนี่เราดูแล้วยังเสียดายยังได้ของเลยครับ และก็เจ้าของที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ ให้อาหารทุกวันอยู่กับมันมาตลอด มาเจอปลาตายยกกระชังแบบนี้เสียหายหลายแสนความรู้สึกนี่คนเลี้ยงปลาเท่านั้นแหละครับที่จะบอกได้ แต่ว่าเราถามแล้วนะครับ แต่ว่าชาวบ้านพูดอะไรไม่ออกครับ มันจุกอยู่ในอกขอให้น้ำมาให้เร็วที่สุดครับ ปลาที่เหลืออยู่จะได้รอด
ได้เสื้อเส้นยาวอยู่หลายวัน